ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิ์ภาคยาบทั้งหมดนั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิต่ำทั้งหลายเหล่าภูมิต้บาดาลทั้งหลายทั้งหมดนั้งสิ้นน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสราหังคัจฉามิธรรมังสราหังคัจฉามิสังฆังสราหังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสราหังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสราหังคัจฉามิ ทุติยามปิสังขังสลานังขจามิตติยามปิพุทธังสลานังขจามิตติยามปิธรรมังสลานังขจามิตติยามปิสังขังสลานังขจามิมมเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายมมเหล่าสัพพสัตทั้งหลายมมเหล่าแห่งเจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึงบริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลายทั้งในภาคหยาบก็ตามภาคทิพย์ก็ตามในทุกๆภาคส่วนในทุกพบทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธทันดรขอน้อมถวายซึ่งมหาสังฆทานจจตุปัจเทยทานทั้งหลายอธิวาสนาบารมีทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นขอน้อมถวายแต่คุณพระรัตนตรัยแต่องคุณพุทธะมหาพุทธะพระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธะพระมหาปัจเจกพุทธะพระอรหันต์พระมหาอรหันต์อริยะเจ้าอริยสง อริยบุคคลทั้งหลายองค์มหาบารมีทั้งหลายทุกทุกภาคส่วนนอเนื้อพุทธางกูลทั้งหมดทั้งสิ้นจากกี่ยุกี่สมัยก็ตามกี่พุทธันดรก็ตามข้าพเจ้าขอน้อมถวายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งในภาคหยาบและภาคทิพย์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรโดทรง linkage, รองรับในม ad, หาสังฆทานแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนักการบ,บัดนี้ด้วยเถินขอให้สรัรพสัตทั้งหลายเจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย,าลายบริวารี่พพงพันกันมาทั้งหลาย,าาลายและบุปการีผู้มีคุณทั้งหลาย,าลลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกชีวิตจีวิญญ,ญาณพึ่งมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทานของมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้และในทุกๆครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตหรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตามขอให้มีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเถอนโสโสโสขอนอมน้อมองค์มหาบาร,รมี ทุกพระองค์ทมมรงเป็นประธานกรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยหยาบคายหยาบกระด้างปฏิเสธปฏิฆะดูถูกเหยียดหยามดูหมิน่นดูแคลนเคยทำร้ายทำลายย่มยีบีทาต่อพระสัจธรรมต่อพระศาสนาต่อองค์มหาบารมีต่อองค์คุณเบื้องสูง ต่อผู้โปรสัตวนอนเนื้อผู้ทางกูลทั้งหมดทั้งสิ้นเคยดื้อรันดื้อดึงด้วยทิฏฐิมานะต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างสุดโต่งอย่างหัวจนฝาเอาแต่โลกียวิสัยเอาแต่ทิฏฐิความเชื่อความเห็นความหมายของตนเป็นประมาณ ในการใช้ชีวิตไปตามกรรมกรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลายผิดต่อพระศาสนาผิดต่อพระศสนาผิต่อพรมทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมที่เคยนำพาผู้อื่นให้หลงวกวนอยู่ในความมืดมนแห่งสังสารวัตทั้งหลายในความหยาบกระด้างแห่งพฤติกรรมทางกาย วาจาใจทั้งหลายการมที่เคยยินดีพอใจลุ่มหลงมัวเมาเคยใช้อำนาจวาสนาบารมีในการส่งเสริมการกระตุ้น,าน,นการค้าขายให้บริการเคยชักชวนเคยบีบบังคับเคยเอื้อมเหนยผู้อื่นหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่น,น,ต,นต้องหลงตอกยำ้ำวกวน หมกมุ่นในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในการมาราคะทั้งหลายในโลเกียสุขโลกีวิสัยทั้งหลายในอารมณ์กรรมทั้งหลายในจริตราคะทั้งหลายในการมนุษยทั้งหลายในภาษาเอตนาทั้งหลายในความเห็นความหมายทั้งหลาย ในรูปรถกลินเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ทั้งหลายการนี้เคยหลงยินดีพอใจหลงยึดติดหลงมัวเมาในวัตถุสิ่งของทั้งหลายในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายความลหลงไหลในความสวยงามแห่งรูปกายของตนในคตินิยมในค่านิยม ในอุดมการทั้งหลายในสุราย au, ราเมาของมึนเมาและสิ่งเสพติดทั้งหลายอบายมุกทั้งหลายการพนันขันต่อทั้งหลายในความสนุกสนานเพลิดเพลินในความแปลกใหม่ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลายในความสุขสบายทั้งหลาย อารมณ์จมแช่แห่งความรู้สึกทั้งหลายความหลงไหลมัวเมาในการเสพสังวาสเสพแ,แมถุนทั้งหลายการ,รมที่เคยเกี่ยวพันในเรื่องชู้สาวรักสามเศร้าทั้งหลายการ,รที่เคยแอบบ้างองคุณเพื่อผลประโยชน์แห่งตนและพวกคล้องโดยมิชอบการ,รที่เคยแอบเบ,บียดบัง ช่อฉนคดโกงวัดวา,าศาสนาทั้งหลายกรรที่เคยใช้กำลังใช้อิทธิพลแห่งตนในการข่มขู่บังคับขืนใจผู้อื่นในการหายอยู่หากินในการหลอกลวงผู้อื่นในการค้าขายยาเสพติดการค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลายการค้าของมึนเมาทั้งหลาย การใช้แรงงานผู้อื่นอย่างไม่เหมาะไม่ควรการใช้รูปแบบหน้าที่ของตนในการเบียดเบียนในการหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบต่อศาสนาและใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลายไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีกรรมทั้งหลายทั้งปวง อกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว <c oughs> หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีจะกระทำด้วยตนเองก็ดีหรือใช้ให้คนอื่นกระทํำแทนก็ดีทั้งทางตรงและทางอ้อมในทุกกรณีกรรมในทุกลักษณะกรรมที่เคยทําให้ตนเองและผู้อื่นทั้งหลายต้องหลงมัวเมาในกามคุณ กามารมณ์ความติดเนื้อต้องใจในอำนาจบาดใหญ่ในโลกเกสุขทั้งหลายและไกลห่างจากพระศาสนาไกลห่างจากพระศาสนารรอยังความมืดมนแก่สังสารวัฏแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอองค์มหาบาร,รมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษและเอาหสิกรรมให้แก่โมเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นหโหสิกกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปหากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตามก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลโมเมาในสิ่งต่างๆทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีดดขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระศาสรารอ,อย่างสมุเดเฉด็ดขาด,มด,ขาดไม่ลังเลวันไหวต่อสิ่งใดและข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงตั้งเอา ความหลงยึดติดคตินิยมค่านิยมความหลงพึงพอใจในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในภาษาอจนะทั้งหลายในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายในความอยากความกระหายทั้งหลายในโลเคสุป โลกิวิสัยทั้งหลายในกรมราคะในอารมณ์กรรมในการมมนุษยในจริตราคะทั้งหลายในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายในความติดเนื้อต้องใจในกามคุณหรือกรมารมณ์ทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความพึงพอใจความค้างไคล้ไหลหลง ในรูปลักษณ์แห่งตนในบุคคลอื่นทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลายในวัตถุสิ่งของในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายในสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายการพนันขันต่อทั้งหลายอบายามุกทั้งหลายความโลภในทรัพย์สมบัติ ความหรูหลาฟุ่มเฟือยทั้งหลายความสุขสบายควา,าความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลายามูลเราข้าพเจ้าทั้งหลาย,าลายขอชดใช้ชใชนีิเวณน,นี่กรรมทั้งหลายด้วยที่วาสนาบรารมีที่มีต่อพระศาธรรมที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ ในความขี้คลายสว่างสวยัยในพระศาสรรนามด้วยการบวชการสลัก้ด้การเกื้อกูลต่อพระศาสนาและสิ่งดีงามทั้งหลายที่เคยกระทำมาในทุกพกทุกชาติและขอชดเชยชดใช้ชดช้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย,ท,ลายที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น,น,นตลอดจนถึง การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกการทุกกับทุกพุทธันดรขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมูเหล่าชั้นภูมิพึ่งมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทิน อโหสิอโหสิอโหสโส